สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Dr. Green สำหรับวันนี้นะคะ เดียก็จะมาแนะนำสินค้านะคะของ Dr. Green นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะสำหรับแอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น V-Guard นะคะ อย่างที่เราเคยเห็นนะคะว่ารุ่น V-Guard ของที่ Dr. Green เนี่ยมีหลายรุ่นหลายขนาดมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสำหรับแอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่น mainline นะคะ ห้าเค สิบเค นะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ควบคุมเฉพาะจุดนะคะ ก็จะเป็นรุ่นสำหรับแอร์เหมาะสำหรับแอร์นะคะ สองหมื่นสี่พัน BTU สำหรับใครที่เจอปัญหาไฟตกอยู่ตอนนี้นะคะ เปิดแอร์แล้วแอร์ก็ไม่เย็นนะคะ เปิดแบบทำงานไม่ได้เลยนะคะ ต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟนะคะ เพื่อที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวแอร์นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ แนะนำว่าต้องติดไว้นะคะ ใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็นรุ่นสำหรับแอร์นะคะ สองหมื่นสี่พัน BTU หรือขนาด สอง ตันนะคะ มีกำลังการจ่ายไฟอยู่ที่ สิบห้า แอมป์ รองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็รองรับไฟเกินได้ถึง สามร้อย โวลต์นะคะ แสดงสถานะหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ เป็น Smart Time Delay นะคะ เริ่มทำงานโดยอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อทำการติดตั้งนะคะ เราก็ไม่ไม่ต้องแบบไปนั่งเฝ้านะคะ นั่งตั้งค่า นั่งปรับไฟนะคะ ว่าไฟจะตกตอนไหนนะคะ อันนี้ก็ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่อัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ ทำงานด้วยตัวมันเองนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวเครื่องนะคะยังมีการทำงานด้วยรีเลย์นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ปรับไฟเร็ว เพิ่มไฟไวนะคะ ที่สำคัญเลยมีการตัดการทำงานทุกครั้งเมื่อมีอุณหภูมิสูงและต่ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ การใช้งานหรือว่ารีวิวนะคะที่ส่งมาให้เราดูนะคะ เคสเนี่ยก็คือจะใช้กับแอร์นะคะ เพราะว่าแอร์เนี่ยเปิดมามีแต่ลมร้อนใช่ไหมคะ หรือว่าเปิดแล้วทำงานไม่ได้นะคะ เมื่อทำการติดตั้งของตัวเครื่องแล้ว จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะติดตั้งแบบข้างๆกับแอร์เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีเสียงรบเอ่อรบกวนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะ ปรึกษาเข้ามาได้นะคะว่าที่บ้านเนี่ย ใช้แอร์ เก้าพัน BTU นะคะ หรือว่า หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน สองหมื่นสี่พัน นะคะ แนะนำตัวไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแนะนำนะคะ รุ่นที่เหมาะสมให้นะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ปรึกษาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า ได้เลยค่ะ แอดไลน์มาก็ได้ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น S I D R G R E E N นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ